วันนี้ก็ไม่มีงานวิ่งนะครับผม นี่ก็จอดเข้าวันที่สองแล้วนะครับ ไม่มีงานเนาะ ตอนนี้รถก็จอดอยู่ข้างทางนะครับ ที่บ้านก็เอาเข้าไปไม่ได้นะครับผม ก็ออกมาเล่นที่รถครับผม รถจอดอยู่ข้างถนนก็เลยเป็นห่วงรถนะ ก็เลยออกมาดูสักหน่อยนะครับผม ก็ออกมาดูเรื่อยๆนะครับผม ตอนนี้ก็ยังหาที่จอดแบบที่จอดดีๆไม่ได้นะ จริงๆผมเช่าที่จอดเอาไว้นะ เช่าที่จอดไว้นู่นนะข้างคลังสินค้านู่นนะครับ แต่ว่าผมอ่ะ อ่า บ้านผมมันอยู่ไกลไง ห่างจากคลังก็ประมาณ ประมาณสิบกว่าโลนะครับผม สิบกว่าโล ก็เวลาที่เอาไปจอดตรงลานจอดอ่ะ ผมก็ต้องมีรถส่วนตัว ซึ่งเป็นรถส่วนตัวเนี่ย แต่ผมไม่มีพอดีแฟนเข้าไปทำงานเนาะ รถ รถมอไซค์ แล้วมันไม่สะดวกเราด้วยนะครับ มันไม่สะดวกเราด้วย ก็เลย ก็เลยว่าจะหาที่จอดใหม่ ตอนนี้ก็ยังหาไม่ได้เลยนะครับผม ยังหาที่จอดไม่ได้เลยนะ ตอนนี้ก็ถามที่ปั๊มนะครับ ปั๊มหน้าบ้านนี่นะครับผม เป็นปั๊มปตทเนาะ พอดีว่าจะขอเขาจอดเดือนสักสองสามพันเนี่ย ไม่รู้ว่าเขาจะให้จอดหรือเปล่านะครับผม แบบแค่จอดเฉยๆนะครับ แค่จอดเฉยๆ พอตอนนี้กำลังรอถามเขาอยู่นะครับผม เขาบอกว่าเดี๋ยวรอถามผู้จัดการให้นะครับ ถ้าได้ที่จอดในปั๊มนี่ก็ถือว่าดีเลยนะครับ สะดวกผมเลยนะทีนี้ แต่ก็ยอมถ้าเกิดว่าเขาเรียกมาสักสามพันก็ถือว่าแพงนะ อยากใจใจอ่ะ อยากได้สักสองพันนะครับ อยากได้สักสองพัน อย่าให้เกินสองพันห้านั้นนะ ในใจคิดไว้อย่างนี้นะครับ นี่นะครับ เวลาที่เรามีรถอย่างเงี้ยมันก็หาที่จอดหาอะไรอย่างเงี้ยลำบากด้วยนะครับ ถ้าเวลาเราจะซื้อรถหรือว่าอะไรเงี้ยก็ต้องดูแลไอ้ต้องดูเรื่องที่จอดด้วยนะครับ อันนี้มันสำคัญมากนะ มันเหมือนกับมันเป็นปัญหาเลยนะ มันเป็นปัญหาเลย แต่ว่าถ้ารถเราวิ่งงานเนี่ย มันจะไม่ค่อยเท่าไหร่หรอกนะครับผม แต่ว่าจริงๆในคลังอ่ะ ผมก็จอดได้นะ ผมก็จอดได้ แต่ว่าด้วยความที่ผมอ่ะอยากจะหาที่จอดข้างนอกมากกว่านะครับผม แล้วก็มัน มัน มัน มันสะดวกเราด้วยนะครับผม จริงๆที่จอดอ่ะ ผมจะจอดตรงไหนก็ได้ มันก็จอดได้นะครับผม อย่างเงี้ยผมก็จอดอยู่ตรงหน้าปั๊มนะ จอดหน้าปั๊มน้ำมันนี่ก็จอดได้นะครับ แต่ว่าตรงนี้มันเป็นที่ห้ามจอด แล้วจอดแล้วก็รู้สึกว่ามันเกรงใจเขานะ มันเกรงใจปั๊มเขานะครับ เพราะว่ามันเป็นที่ห้ามจอดนะ จริงๆเขาตั้งกลวยไว้ด้วยนะตรงเนี้ย แต่ว่าผมก็มาจอดนะ เพราะว่ามัน มันไม่มีที่จอดนะครับผม เอาไปจอดในบ้านวิ่งเข้าในหมู่บ้านบ่อยๆอย่างเงี้ยมันก็เกรงใจคนในหมู่บ้านอีกนะครับผม จริงๆหน้าบ้านผมมันจอดได้นะ จอดรถ จอดไอ้รถอันเนี้ยได้ ได้เลยนะครับผม แต่ว่าอันนี้ก็ฝนตกด้วยนะครับนี่ วันหยุดครับวันไม่มีงานก็มานั่งอยู่ในรถนี่แหละครับชีวิตคนขับรถครับผม ติดรถมากครับผม ตอนตอนนี้ลูกนอนเนาะลูกนอนผมก็เลย ออกมาดูรถแล้วก็ออกมานั่งอยู่ในรถแล้วก็มา ฝนมันตกมันก็นั่งแบบไม่ไม่ไม่เปิดพัดลมเปิดแอร์มันก็ไม่ร้อนนะครับผม นี่ผมปิดกระจกหมดเลยนะ ไม่ได้เอากระจกขึ้นเลยนะครับ นี่มืดมืดมากนะครับ ฝั่งนี้ก็ปิดกระจกนะครับ หัวมันใหญ่นะเวลานอนเนี่ยผมแบบไม่ค่อยไม่ค่อยที่จะเปิดกระจกเลยนะ เวลานอนผมจะปิดกระจกเลยนะมันก็หายใจออกไหมมันหายใจออกนะมันไม่เหมือน มันไม่เหมือนแบบหัวเล็กๆนะครับผม ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ว่า เวลาผมนอนเนี่ยผมแทบจะไม่เปิดกระจกเลยนะบางทีก็ปิดกระจกเลยนะครับผม อีกอย่างนึงเวลาเราปิดกระจกแล้วทีนี้มัน มันทำให้เรานอนหลับแบบเนี่ยอ่านอนหลับแบบว่านอนหลับสนิทเลยนะครับผมนอนหลับลึกนะครับผมแล้วเวลาตื่นมาเนี่ยมันรู้สึกว่า มันได้นอนเต็มตื่นดีนะฮะ แล้วก็เวลาผมนอนเนี่ยผมจะชอบนอนข้างบนนี่นะนอนข้างบนนี่เพราะว่าข้างล่างเนี่ยเวลาเรานอนตามปั๊มตามอะไรเงี้ยมันจะมีแสงไฟนะมันจะมีแสงไฟแบบว่า แสงไฟ แสงไฟแบบว่ามันจะมันมันจะมาแยงตาเราเวลาที่เรานอนนะครับผมแต่ถ้าเรานอนข้างบนเนี่ยชั้นบนเนี่ย นะมันจะ อืมอันนี้รถเพื่อน อันนี้ถ้าเรานอนข้างบนเนี่ยแสงมันจะไม่มันจะไม่แยงตาเรานะครับมันจะไม่มันจะมืดไปเลยนะครับถ้าเรานอนเนี่ยนะฮะ ลองเปิดไฟนะครับ นี่นะ ถ้าเรานอนข้างบนนี่นะครับแสงเนี่ยมันมันจะไม่เข้ามาเพราะมันติดติดตรงนี้นะฮะ นี่ มันติดตรงนี้นะครับ มันติดตู้มันจะมีเก๊ะอยู่ตรงนี้นะครับมันจะมีเก๊ะอยู่ตรงนี้ เวลาที่เรานอนเนี่ยมัน แล้วมันก็ หลับสบายเลยข้างบนนี่แล้วมันเตียงมันมันนิ่มกว่าข้างล่างนะครับเตียงเนี่ย เบาะเนี่ยมันนิ่มกว่าข้างล่างเยอะเลยนะครับผม ข้างล่างนี่มันเป็นสปริงแบบแข็งๆยังไงก็ไม่รู้นะครับผมแต่ว่าข้างข้างบนเนี่ยมันเป็น มันเป็นสปริงกันแหละแต่ว่ามันมันไม่มีคนนอนมั้ง มันไม่ค่อยมีคนนอนอ่ะคือมันมันไม่ค่อยได้ถูกใช้งานมันก็เลยมันก็เลยนิ่มกว่านะครับมันก็เลยนิ่มกว่า ก็จะประมาณนี้เลยครับวันหยุดผมไม่ได้ไปวิ่งงาน ก็จะอยู่กับรถตลอดนะครับ รถคันนี้มันก็เหมือน มันก็เหมือนแบบว่ายังไงเหมือนไอ้นี่เลยนะครับผม คือรถคันนี้มันไปทุกที่มันไปทุกอย่างมันเราอยู่กับรถคันนี้เยอะมากๆจนแบบบางทีเราก็ มันเหมือนคนในครอบครัวเราไปแล้วครับรถคันนี้นะฮะ เราก็เลยแบบห่วงมันมากนะครับผม แล้วที่สำคัญรถคันนี้ก็คือเป็นรถที่ เหมือนกับว่า ชุบชีวิตผมขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งเลยนะ ตอนที่ผมจะ ก่อนที่ผมจะมาซื้อรถคันนี้คือตอนนั้นก็คือผมติดหนี้แบงก์อยู่ประมาณสามล้านเนาะ ก็ ผมก็ค้างค้างเข้ามาประมาณสัก สามเดือนจะเข้าเดือนที่สี่แล้ว จนแบบว่าเขาจะดำเนินคดีเรื่องการฟ้องร้องล้มละลายนะครับผม การฟ้องร้องเอาทรัพย์สินคืนนะครับผม ตอนนั้นก็ ตอนนั้นทางแบงก์เขาก็ติดต่อมาเขาก็บอกว่าอย่างนั้นแหละเขาก็แจ้งมาว่าเขาจะ ดำเนินการในเรื่องของการฟ้องร้องอะไรนี่แหละนะครับผม ก็ถึงขั้นนั้นแล้วนะตอนนั้น ก็ พอมาเจอพี่คนหนึ่งนะครับผมพอมาเจอพี่คนหนึ่งผมก็เคยทำงานที่คลังบิ๊กซีนะผมก็เลย ผมก็เลยนึกขึ้นได้ว่าเอ๊ะถ้าเกิด คือรายจ่ายผมอ่ะมันเยอะเกินมันเยอะเกินจนแบบว่า มันเยอะเกินจนผมอ่ะไม่สามารถที่จะไปทำงานอ่าแบบเงินเดือนสองหมื่นสามหมื่นแล้วผมสามารถอยู่ได้คือมันไม่ใช่อย่างนั้นแล้วนะครับผม ถ้าผมจะอยู่ได้ผมก็ต้องเอารถออกเอาบ้านออก แล้วก็มันก็ยังมีสินเชื่ออื่นๆที่ผมคือ ตอนที่ผมก่อหนี้ไว้เนี่ยมันก็มันก็เยอะมากนะครับผมมันเยอะมาก รวมๆแล้วอ่ะหนี้สินผมมันอยู่ประมาณสามล้านนะครับ ก็เยอะอยู่เหมือนกันเพราะ แล้วมันเป็นหนี้มีแต่แบบก้อนใหญ่ๆทั้งนั้นนะครับผม ตอนที่เราอยู่บริษัทเนี่ยตอนที่เราอยู่บริษัทของบริษัทบริษัทเก่าเนาะ ถามว่าตอนนั้นน่ะเราเราผ่อนเราผ่อนไหวไหมแล้วเราผ่อนไหวได้ยังไงนะครับคือตอนนั้นน่ะคือผมผมมันมันก็เดือนชนเดือนนะก็เริ่มที่จะแบบค้างมั่งจ่ายมั่งอะไรมั่งแล้วครับช่วงนั้น แต่พอ พอช่วงนั้นคือมันวิกฤตสุดๆแล้วนะครับผมพอวิกฤตสุดๆแล้วผมก็เริ่มเริ่มนึกหาแล้วนึกนึกหาเอ้ย เราจะหางานอะไรดีวะที่มันอ่าที่มันสามารถที่จะ แบบว่าเราทำงานต่อให้แบบใช้เดือนชนเดือนแต่ก็จริงแต่ว่าเราก็จะค่อยๆแบบว่า ค่อยๆล้างหนี้ไปเรื่อยๆค่อยๆโปะหนี้แบบที่มันที่อะไรหนี้ที่มันดอกเบี้ยแพงๆค่อยๆ โปะไปเรื่อยๆนะครับผม นั่นแหละ ก็เลยอ่าทักไปถาม แล้วก็เล่นเฟซนี่แหละเราก็เล่นเฟซแล้วเราก็ถามคนนู้นคนนี้ว่าเอ๊ะนู้นนี้ เราก็รู้อยู่แล้วว่าตอนนั้นน่ะราคางานของบิ๊กซีอ่ะถ้าเกิดว่าถ้าเราเป็นเถ้าแก่น้อยอ่ะถ้าเกิดเรามีรถเป็นของตัวเองอ่ะเข้าไปวิ่งอ่ะรายได้มันจะอยู่ประมาณเจ็ดแปดหมื่นอยู่แล้วนะครับผมมันจะอยู่ประมาณนี้เจ็ดแปดหมื่นนะครับผม อย่างไม่มีงานก็คงจะแบบสี่ห้าหมื่นอะไรเงี้ยนะครับผม ผมก็เริ่มเริ่มหาแล้วตอนนั้นคือหาแบบเป็นรถสิบล้อก่อนนะครับผมเพราะว่าผมคิดว่ารถสิบล้อมันน่าจะคล่องตัวกว่าในการที่แบบว่าเราจะซื้อหรือว่าเราจะอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม และช่วงนั้นเป็นช่วงที่แบบรถแพงด้วยนะนะครับผมเพราะว่ามันเป็นช่วงที่น้ำมันมัน มันมันยังถูกอยู่นะครับมันยังถูกอยู่ ก็พอมาแล้วก็เล่นเฟซไปเรื่อยๆก็ไปเจอพี่คนหนึ่งแกใช้รถไซโนนะครับผมแต่ว่าเป็นรถน้ำมันนะ ผมก็ทักไปหาแกก็คุยได้คุยกันนู่นนี่นั่นนะครับผมแกก็ทีนี้ ทีนี้ก็เล่นเฟซไปก็ไปเจออ่าพี่คนหนึ่งเหมือนกันเขาใช้รถเป็นเป็นรถไซโนนะครับผมแต่ว่า อ่าเป็นรถไซโนรถแก๊สนะครับผมเป็นรถแก๊สผมก็เลยถามเขาว่าเป็นรถพี่เองหรือเปล่านะครับผม เขาก็บอกว่าไม่ใช่ไม่ใช่รถเขานะครับผมเขาขับให้กับอ่าเถ้าแก่เหมือนกันนะครับผมผมก็บอกว่าเอ้ย ขับให้เถ้าแก่แล้วพี่แล้วทีนี้รายได้เป็นไงพี่อะไรเงี้ยก็ถามเข้าไปตามนั้นพี่แกก็ใจดีนะครับผมทุกคนเลยที่ผมถามแบบคือแบบแกให้ข้อมูลแบบเยอะมากนะผมแกให้ข้อมูลกับผมเยอะมาก แกให้คือผมถามอะไรแล้วผมเป็นคนที่แบบว่าชอบถามมากเลยนะ ผมก็ไม่รู้ว่าช่วงนั้นนะคือเขาจะรำคาญผมหรือเปล่าผมไม่รู้แต่ว่า ผมเป็นคือผมอยากรู้อะไรผมก็ถามเขาเลยแล้วเขาก็เป็นคนที่แบบ ให้ข้อมูลเลยนะเขาเป็นแบบว่าให้ข้อมูลเลยคือให้แบบเต็มใจเลยแล้วผมก็รู้สึกว่า เขาก็จริงใจนะจริงใจที่จะให้ข้อมูลกับเรานะจริงใจที่จะให้ให้อะไรกับเรานะผมคือตอนนั้นก็ยังไม่ได้รู้จักกันเลยนะไม่ได้รู้จักกันเลย ทุกคนเลยที่ผมคุยในบนบน Facebook อ่ะแต่ว่าก็ล้วนด้วยที่แบบว่าก็เคยขับรถผ่านเคยเห็นหน้าค่าตากันเพราะว่าแต่ก่อนผมเคยทำงานที่คลังบิ๊กซีเนาะ มันก็พอพอที่จะแบบเห็นอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วพอมาตอนหลังผมก็ได้รู้จักกับพี่คนหนึ่งนะพี่คนหนึ่งที่ ทำงานขับรถอยู่ในคลังบิ๊กซีแล้วทีนี้แกเป็นเจ้าของรถเองเลยนะครับผมแกเป็นเจ้าของรถเองเลยขับรถไซโนนะครับผม ผมรู้สึกว่าแกจะเป็นรุ่นแรกเลยเป็นคนแรกเลยที่แบบซื้อรถแก๊สและซื้อรถไซโนมาวิ่งในคลังบิ๊กซีนะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันอันนี้ก็คือได้ยินคนอื่นๆเขาพูดมานะว่าแกน่าจะเป็นคนแรกเลยที่ที่ซื้อรถไซโนมาวิ่งนะครับผม แล้วทีนี้ผมก็รู้รายละเอียดค่อนข้างที่จะเยอะจากแกจากแกแทบจะทุกอย่างนะผมแทบจะทุกอย่างเลยแกก็เป็นคนที่แบบ ให้ข้อมูลกับผมแบบ คือแบบว่าไม่รู้ว่าเหมือน เหมือนแบบว่าเรารู้จักกันมานานมากแล้วแล้วเรา แกก็คุยกับผมแบบ เหมือนว่าหวังดีกับเราด้วยอะไรด้วยอย่างนี้นะครับผม ผมก็รู้สึกว่าเชื่อใจนะเหมือนแบบว่าเรา เราก็เชื่อใจแกเลยนะแกก็แนะนำเลยว่าให้ไปซื้อรถซื้อรถไซโนมานะครับผมถ้าติดปัญหาอะไรแกก็บอกว่าแกจะเดี๋ยวแกจะแนะนำให้นะแกแนะนำได้แกบอกว่าแกบอกได้ให้ไปนู่นไปนี่นะครับซื้อมาแล้วให้ไปร่วมกับซับนู้นซับนี้อะไรเงี้ยแกก็บอกได้แกแนะนำงานให้ได้แกบอกงี้ เราก็เลยตอนนั้นเราก็เลยเฮ้ยเริ่มมีความหวังแล้วนะเริ่มมีความหวังเริ่มแบบว่าเออ เฮ้ยมันเหมือนมีทางรอดแล้วแหละนะครับผมผมก็เลยทีนี้ผมก็เลยเริ่มเริ่มหารถแหละตอนนั้น เริ่มหารถแบบคือหาหารถอยู่นานมากเป็นสองสามเดือนนะครับก็ไม่มีนะครับมีแต่แบบราคาสามแสนกว่านะครับผม สภาพก็ดีๆเลย ถ้าเปรียบเทียบกับตอนนี้สามแสนสองแสน ประมาณสองสามแสนนี่ ตอนนั้นนะคือสภาพดีๆเลยสามแสนห้าเนี่ยสามแสนสองเนี่ยคือสภาพนี่แบบดีเลยนะครับผม แล้วก็ ทีนี้ก็หาไปเรื่อยๆ แต่ว่าราคามันก็หลักสามแสนน่ะ ผมรู้สึกว่าเออมันก็แพงนะ มันก็มันคือมันมันแพงในแบบเราที่ตอนนั้นคือเราไม่มีเงินสักบาทเดียวเลยนะ เราไม่มีเงินเลย แต่ว่าผมมีผมเริ่มจากแบบ ความคิดเลย ผมเริ่มจากศูนย์เลยนะ ผมเริ่มแบบศูนย์แบบติดลบเลยนะผมชีวิตผมอะ คือมันเล่นรถเนี่ยคือผมเริ่มจากติดลบเลยนะครับผมแล้วก็ เริ่มจากตอนที่ผมแบบกำลังจะล้มละลายเลยนะครับผมกำลังที่แบบหมดจะหมดตัวทุกอย่างแล้วคือผมกะว่าว่า จะพาลูกพาเมียกลับบ้านแล้วแหละ กลับไปอยู่ต่างจังหวัดแล้ว ก็คือติดต่อพวกรถดินอะไรไปแล้ว ผมกะจะแบบว่าช่วงนั้นเป็นช่วงหน้าช่วงหน้าแบบหน้ารถดินด้วยนะผมก็กะแบบจะไปกลับไปอยู่บ้านเมียแล้วกลับไปอยู่บนแล้ว ช่วงนั้นก็มีรถรถดัมรถอะไรงานมันจะเยอะเนาะรถดัมอ่ะคือเขา แถวภาคอีสานนะเขาจะทำทำถนนเยอะนะผมผมก็ได้ติดต่อไป หางานนะผมหางานที่อุบลนะเป็นงานขับรถสิบล้อนี่แหละสิบล้อดัมดินนะครับผมวิ่งตามไซต์งานอะไรพวกนี้นะเขาก็ให้ค่าแรงก็คุยค่าลงค่าแรงอะไรก็เรียบร้อยนะแต่พอได้มาเจอพี่คนนี้แหละ จนแกแนะนำนะครับผมแกแนะนำเหมือนกับว่า คือคำแนะนำของแกก็แบบว่าจริงใจมากนะครับผมจริงใจมากเราก็เลย เราก็เลยแบบว่าลองดูสักตั้งหนึ่งอะไรเงี้ยนะครับผมจริงๆในใจเราก็คิดลึกมาอยู่แล้วว่าเราก็อยากจะมีรถเป็นของตัวเองนะครับผมเพราะว่า ราคางานที่บิ๊กซีอ่ะเมื่อก่อนเราก็เห็นหมดนะว่าไปนู่นไปนี่มันราคาเท่าไหร่อะไรเงี้ยถ้าเป็นรถเราเองเนี่ยผมบวกลบคูณหารดูแล้วเนี่ยมันก็เหลือนะครับถ้าเป็นรถ ถ้าเป็นรถก๊าซเนี่ยคือตอนนั้นเราไม่รู้ว่ารถก๊าซเนี่ยมันต้นทุนมันเท่าไหร่ เราไม่รู้ว่าต้นทุนรถก๊าซเนี่ยมันมันถูกหรือมันแพงแต่ว่าเราเคยขับอีอ่าเราเคยขับฮีโน่สามหกอ่าเราเคยขับฮีโน่สองหกมา เราเคยขับฮีโน่สองหกรถก๊าซมาก่อนเราก็พอที่จะแบบว่าเออรถรถก๊าซเนี่ย มันประหยัดกว่ารถน้ำมันแทบจะแทบจะประมาณ สี่สิบห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะลดลดค่าน้ำมันลงนะครับผมประมาณนั้นเลยแล้วก็ แต่เราก็ไม่เราก็ไม่รู้เรื่องรถไซโนอีกเพราะว่าเราหาข้อมูลไม่ได้เราฟังจากพี่เขาได้อย่างเดียว เราฟังจากทางพี่ที่เขาแนะนำมาเนี่ยก็ก็หลายๆคนเนี่ยคือเขาเราเราก็ฟังแค่ตรงนั้นมาแต่แต่ข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตหรือข้อมูลทาง ทางอะไรต่างๆจากคนที่แบบใช้งานจริงเนี่ย แม้กระทั่งรถเนี่ยเราเรายังไม่เคยสัมผัสเลยว่ารถไซโนเนี่ยมันเป็นแบบไหนเครื่องมันเป็นยังไง สายตรงนี้สายตรงนี้ต่อมาอย่างนี้ระบบการทำงานอะไรของมันเนี่ยคือเราไม่รู้เลย เราไม่รู้เลยนะครับเราไม่รู้ข้อมูลตรงนี้เลยนะ แล้วเราก็ไม่เคยสัมผัสรถอย่างนี้เลยนะผมเราไม่เคยสัมผัสรถ รถรถจีนแบบนี้เลยนะครับผม คันแรกที่ผมเข้าไปดูนี่คืออยู่ฝั่งทับประแดงเป็นรถอ่า เป็นรถอะไรอะตอนนั้น เป็นรถแช็คแมนนะครับผมเป็นรถของรถจีนนี่แหละนะครับผม ผมก็ไปดูก็ได้ความรู้จากพี่ คนที่เขาแนะนำมาเขาบอกว่าเพราะว่าน้องชายแกขับแช็คแมนอยู่นะครับ ก็ ก็ได้คำแนะนำจากแกมาแกก็แนะนำว่าให้ดูตรงนู้นดูตรงนี้เราเข้าไปแล้วก็แบบ ดูแต่ว่าราคาตอนนั้นเขาขายที่สามห้าเนาะ สามห้าผมก็ผมรู้อยู่แล้วว่าตัวเองคือไม่มีเงินจะซื้อหรอกแต่ว่าก็แค่ได้ไปดูได้ไปเห็น เออว่ารถจีนรถหัวลากจีนรถอ่า รถอะไรแบบนี้คือเราแค่อยากไปดูผมเติมน้ำมันห้าร้อยเพื่อที่จะไปเพื่อสิ่งนี้เลยผมไม่ได้ แต่ว่าถ้าถ้าถ้ารถมันดีจริงแล้วผมมีโอกาสนะผมถ้าเจ้าของเขาลดให้สักสามสิบเนี่ย ผมก็คิดว่าผมจะหาเงินมาเอานะแต่ว่าด้วย หลังจากที่คุยมาเยอะนะครับผมก็ คลิปนี้ก็อยากจะทำเป็นคลิปแบบว่า อยากจะบอกพี่คนที่แกแนะนำผมมานะว่า คำแนะนำของพี่วันนั้นนะคือมันเป็นเป็น เป็นทางรอดของครอบครัวผมเลยนะเป็นเป็น ทางรอดของครอบครัวผมเลยที่ที่ได้มาเดินทางสายนี้ จากวันนั้นจนมาถึงวันนี้เนี่ยมันก็ประมาณสัก หกเจ็ดเดือนแล้วนะครับ ก็ตอนนี้ก็จนรถก็ เรื่องซ่อมเรื่องอะไรนี่ก็ยังก็ยังมีอยู่แต่ว่าก็ยังถือว่าซ่อมซ่อมน้อยนะครับผมเดือนเดือนนี้ที่ที่วิ่งงานไปนี่ก็ทำ เปลี่ยนแค่ไม่กี่อย่างนะครับก็ค่าซ่อมเนี่ยถ้าไม่รวมค่าเปลี่ยนยางเส้นหนึ่งเนี่ยก็ค่าซ่อมนี้น้อยมากถือว่าเปรียบเทียบกับที่ผ่านๆมานะครับ ก็อยู่ประมาณแค่หลักพันนะครับผม ก็อยู่แค่หลักพันเนาะแล้วก็เดือนนี้ก็ไม่มีไม่ค่อยมีงานก็ถือว่าเป็นเป็นการวิ่งงานที่เหลือเหลือเยอะตั้งแต่ตอนที่ อ่า เท่าที่เคยขับมานะครับผมเท่าที่มีรถคันนี้มาเนาะตอนตอนที่วิ่งงานอยู่ตอน สามสี่ เดือนแรกอะไรเงี้ยเราแทบแบบว่าแทบจะอยู่ไม่ได้เลยนะครับตอนเดือนแรกๆสองเดือนแรกนี่แทบแบบ คือเหนื่อยมากแล้วก็ท้อมากทั้งขับไปซ่อมไปแล้วก็อะไรหลายๆอย่างนะครับผมจนทุกวันนี้มันก็ ถือว่าลงตัวเลยนะครับรถ ก็ถือว่า ถือว่าเลือกไม่ผิดแล้วก็คิดไม่ผิดที่ที่เชื่อคำแนะนำของของพี่วันนั้นนะครับผมก็ขอบคุณพี่มากๆเลยถ้าไม่ได้พี่ ชีวิตผมป่านนี้นะฮะไม่รู้จะพาลูกพาเมียไปอยู่ที่ไหนแล้วก็ป่านนี้ก็คงจะ ติดหนี้ติดสิน แล้วก็ไม่รู้จะหาทำงานอะไรนะครับผมก็คงจะไปอยู่บ้านนอกนะครับผม นะฮะ อยากจะขอบคุณพี่เขามากเลยแต่ว่าผมไม่รู้ว่าถ้าถ้าพี่เขามีอะไรที่เดือดร้อนนะก็ สามารถที่จะบอกผมแล้วก็แนะนำผมได้เลยผมที่จะผมยินดีที่จะช่วยพี่แก ทุกเรื่องนะผมก็ยกเว้นเรื่องเงินนะพี่นะพอดีผมก็ไม่ค่อยมีนะผมก็ถ้าผมมีโอกาสอะไรหรือยังไงถ้าเกิดมีโอกาสได้ช่วยพี่นะครับผม เพื่อเป็นการตอบแทนมั่งนะครับถือว่าถือว่าพี่นี่คือแบบมีน้ำใจกับผมมากแล้วก็ คนที่ให้ผมยืมเงินด้วยนะครับก็คือลุงนะครับผมลุงคน ซึ่งเป็นลุงญาติทางเมียผมนะครับก็ขอบคุณมากเลยที่ไว้ใจแล้วก็เชื่อใจแล้วก็ คือยังไงก็ไม่รู้ยังไงนะแกก็ให้ยืมเงินมาเนาะผมก็ขอบคุณ ก็ขอบคุณมากเลยทุกวันนี้ก็ อยู่ได้เพราะองค์ประกอบหลายๆอย่างผมมาถึงตรงนี้ได้มาอยู่ตรงนี้ได้เนี่ย ก็มันมีองค์ประกอบหลายๆอย่างนะครับซึ่งมันทำให้ผมได้มาถึงจุดนี้นะมันไม่ใช่มันไม่ได้แค่ความสามารถเราอย่างเดียวมันไม่ใช่แค่แค่นั้นนะครับ มันมีเงิน สนับสนุนมาจากพ่อแม่นะครับผมแล้วก็ คือมีเงินมาจากช่วงนั้นคือเป็นช่วงที่เราจะแย่หลายๆรอบหลายๆหลายๆครั้งก็มีเงินจากพ่อแล้วก็แม่บางทีก็พี่สาวมั่งนะครับผมบางทียางแตกกลางทางอะไรเงี้ยก็ได้เงินจากพี่สาวนะบางทีไม่มีเงิน เติมก๊าซอย่างเงี้ยบางทีก็โทรไปขอพ่อก่อนทีละพันสองพันอะไรเงี้ยมันก็ทำให้แบบว่าถูๆไถๆมาได้จน จนมาถึงทุกวันนี้นะครับ มาถึงวันนี้รถมันก็ไม่ถือกับว่าดีหรอกแต่ว่าก็ อย่างน้อยมันก็ดีกว่า สามสี่ เดือนแรกที่มัน ผ่านมาอย่างทรหดมากนะครับผม ก็ฝาก ถึงคนที่อยากจะมาเล่นรถนะครับผมก็ อาชีพนี้เป็นอาชีพที่ลำบากมากแล้วก็เหนื่อยมากนะครับทุกคนก็ถ้าใครจะมาก็ไม่ต้องเตรียมอะไรครับเตรียมใจมาแบบเข้มแข็งก็พอนะครับ อยู่กับมันให้ได้ในช่วงเดือน สองสาม เดือนแรกนี้อยู่กับมันให้ได้นะครับผมเพราะว่าปัญหาช่วงนี้มันจะเยอะมากนะครับผมแต่ถ้าใครเล่นรถใหม่ก็ยินดีด้วยครับ ก็ถือว่า ยินดีด้วยจริงๆที่ที่ ที่ได้ขับรถดีๆนะครับผมเพราะว่าอาชีพขับรถเนี่ยเราขับรถไปทั่วประเทศเนี่ย เราขับรถไปตามสถานที่ต่างๆเนี่ยแล้วเราเดินทางไกลๆเนี่ยถ้าสภาพรถไม่พร้อมรถไม่พร้อม นะครับผมมันเป็นอะไรที่ลำบากมากนะครับเป็นอะไรที่ลำบากมากถ้าเกิดเรายิ่งไม่มีความรู้ในเรื่องของการซ่อมบำรุงด้วยเนี่ย ยิ่งจะลำบากเข้าไปใหญ่ยิ่งจะหมดเยอะเข้าไปใหญ่เลยนะครับผม โชคดีที่ผมก็เคยเป็นลูกมือช่างเมื่อสิบปีที่แล้วเนาะมันก็ได้เอา วิชาความรู้ตรงนั้นออกมาใช้ได้บ้างครับผม เวลาที่มันเกิดปัญหากลางทางอะไรพวกนี้ก็พอที่จะแบบว่าดูอาการอะไรไปด้วยแล้วก็ขอบคุณพี่ ที่เขาให้คำแนะนำขอบคุณจริงๆนะครับคือคือคนนี้ผมยังไงผมก็ไม่มีวันลืมนะครับผมเพราะผมมีทุกวันได้อยู่ได้ทุกวันเนี่ยก็เพราะว่าพี่แกนะครับผม โอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผมก็ไม่มีอะไรเยอะนะฮะเป็น วันที่วันหยุดๆแล้วก็อยากจะพูดขอบคุณนะครับผมสำหรับคนที่สนับสนุนแล้วก็แนะนำให้คำแนะนำมาโดยตลอดนะครับผม โอเคครับผมคลิปนี้ก็ฝากด้วยนะครับช่องของธีรวัฒน์ไซโนทักนะครับผมแล้วก็เพจของอ่า ธีรวัฒน์ไซโนทักไทยแลนด์นะครับผมก็เข้าไปกดติดตามกดถูกใจกด แชร์กันด้วยนะครับผมถ้าคิดว่าสิ่งที่ผมทำเนี่ยมันมีประโยชน์นะครับผม โอเคครับผมคลิปนี้ก็ประมาณนี้ไปแล้วครับ